วินาทีชี้ชะตาส่องตัวเลือกทางทหารของสหรัฐก่อนทรัมป์ตัดสินใจเรื่องอิหร่าน ในห้องสถานการณ์ของทำเนียบขาว ไม่มีใครรู้ว่าทรัมป์จะเลือกอะไร จะเปิดสงครามกับอิหร่านหรือไม่ หนึ่งในทางเลือกที่ทรงพลังที่สุดคือ การใช้ระเบิด MOP หรือ Massive Ordnance Penetrator น้ำหนักกว่า 13,600 กิโลกรัม มันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเป้าหมายใต้ดิน อย่างโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่าน ซึ่งฝังตัวอยู่ลึกกว่า 90 เมตรใต้ภูเขา MOP ใช้ระบบนำทางด้วย GPS แม่นยำจนสามารถทิ้งระเบิดซ้ำจุดเดิม เพื่อสร้างแรงกระแทกซ้อนทะลวงเป้าหมายได้ และมีเพียงสหรัฐชาติเดียวที่ครอบครองอาวุธนี้ ระเบิดลูกนี้ต้องบรรทุกโดยเครื่องบิน B2 Stealth ที่ล่องหนจากเรดาร์บินได้ข้ามทวีป และบรรทุก MOP ได้ถึง 2 ลูกต่อภารกิจ แต่อาวุธทรงพลังเพียงอย่างเดียวไม่พอ ปฏิบัติการนี้ต้องอาศัยการสนับสนุนจากเซนทรัลคอมที่ควบคุมกองกำลังสหรัฐในตะวันออกกลาง รวมถึงเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ KC-135 และ KC-46 อีกกว่า 20 ลำ ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของยุทธการ ในทะเลกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS คาร์วินสัน ประจำการพร้อมเครื่องบิน F-35 S-18 และเรือพิฆาตติดอาวุธนำวิถีอีกหลายลำ ยังไม่รวมเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ที่เตรียมเดินทางมาสมทบ และเพื่อป้องกันการตอบโต้ สหรัฐยังมีระบบสกัดขีปนาวุธหลายชั้น ทั้งจากเรือพิฆาตเอจิสที่ยิง SM-3 ได้ รวมถึงระบบ THAAD ของกองทัพบกที่ใช้สกัดขีปนาวุธของอิหร่านโดยตรง ทั้งหมดนี้คือทางเลือกทางทหารที่วางอยู่ตรงหน้าทรัมป์และการตัดสินใจในครั้งนี้อาจเปลี่ยนทิศทางของตะวันออกกลาง และความมั่นคงของโลกไปตลอดกาล